ปกติที่เราอ้วนกันเนี่ยมันจะมีสาเหตุหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าเราจะกินเยอะก็ตาม หรือว่าเราจะสะสมไขมันเยอะ แต่ว่ามีเวลาใช้ไขมันน้อยนะครับ อีกอันนึงเนี่ยที่จะทำให้เราอ้วนได้นะครับ ก็คือการอ้วนจากไขมันทรานส์นะครับ ไขมันทรานส์เนี่ยก็เป็นไขมันชนิดหนึ่งครับ แต่ว่าจะทำให้เราอ้วนได้นะครับ วันนี้เรามารู้จักไขมันทรานส์ครับว่ามันมีอยู่ในอาหารประเภทไหนบ้างนะครับ นอกจากที่จะทำให้เราอ้วนได้แล้วนะครับทำให้ไขมันในเลือดของเราสูงด้วยนะครับ ไขมันทรานส์เนี่ยมีอยู่ในธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีอยู่ทั้งแบบแปรรูปนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะเจอได้ก็คือในธรรมชาติเนี่ยจะเจออยู่ในพวกเนื้อสัตว์นะครับ หรือว่าน้ำมันที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือว่ามีการเปลี่ยนสภาพไปแล้วนะครับ ก็เกิดไขมันทรานส์ขึ้นมาได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วที่เราจะเจอก็คือตามเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับ แต่ในเนื้อสัตว์เนี่ยปริมาณมันจะน้อยนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือแปรรูปนะครับ คือน้ำมันปกติเนี่ยแล้วเรานำมาแปรรูปนะครับ ก็ทำให้เกิดไขมันทรานส์ได้นะครับ ทีนี้ไขมันทรานส์เนี่ยเขาทำให้เกิดเพื่ออะไรนะครับ ไขมันทรานส์เนี่ยหมายความว่าเปลี่ยนรูปของไขมันหรือว่าน้ำมันต่างๆครับ เปลี่ยนไปเพื่อให้มันเกิด ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการเติมไฮโดรเจนเข้าไปนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ทราบไม่เป็นไรนะครับ อันนี้มันจะเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ หรือว่ากระบวนการทางอุตสาหกรรมนะครับ แต่ว่าเมื่อเปลี่ยนเป็นไขมันทรานส์แล้วนะครับ ก็จะทำให้เก็บได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่มีอาการเหม็นหืน ทนความร้อนได้สูงนะครับ เวลาทอดนะครับ หรือว่าเวลา เก็บไว้ในอุณหภูมิต่างๆครับ สามารถนำขนส่งไปตามที่ต่างๆได้ครับ แล้วก็ทำให้สภาพเนี่ยมันไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนสภาพจากไขมันปกติในธรรมชาติไปแล้วนะครับ กลายเป็นไขมันทรานส์นะครับ แต่อย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีนะครับ ก็คือรสชาติเนี่ยมันจะใกล้เคียงกับไขมันสัตว์นะครับ อีกอันนึงก็คือราคาถูกนะครับ ซึ่งไขมันพวกนี้เวลาเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยทำให้ระยะเวลาในการที่จะเขาจะขายได้เนี่ยนานขึ้นนะครับ ราคาจึงถูกลงนะครับ ไขมันทรานส์เนี่ยมันมีผลยังไงนะครับ ถ้ามันดีเนี่ยเราก็จะสามารถกินได้ใช่ไหมครับ ทีนี้เมื่อเรากินไขมันทรานส์เข้าไปครับ จะไปเพิ่มคอเลสเตอรอลนะครับ นอกจากเพิ่มคอเลสเตอรอลแล้วไปเพิ่มไขมันเลวด้วยนะครับ ไขมันเลวตัวนี้แหละจะไปเกาะตามเส้นเลือดนะครับ ทำให้เกิดเส้นเลือดอุดตันได้ แล้วก็ทำให้เกิดโรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ หรือว่าถ้าไปอุดตันที่หัวใจเนี่ยก็จะเกิดเส้นเลือดหัวใจอุดตัน เกิดกล้ามเนื้อตายของหัวใจเรียกว่าหัวใจวาย หัวใจขาดเลือดนะครับ กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดก็เสียชีวิตได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดไปอุดตามเส้นเลือดตามอวัยวะต่างๆ อย่างเช่นไตเนี่ยก็จะทำให้ไตเสื่อมได้นะครับ สิ่งที่แย่ไปกว่านั้นนะครับ ไขมันทรานส์เนี่ยเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยดันไปลดไขมันดีนะครับ ซึ่งเรียกว่าตัว เอช ดี แอล นะครับ ตัว เอช ดี แอล เนี่ยหรือว่าไขมันดีตัวเนี้ย มักจะทำหน้าที่ในการที่จะทำความสะอาดหลอดเลือดครับ ใครที่มี เอช ดี แอล สูงนะครับ หรือว่าคุณหมอบางท่านก็เรียกว่าไขมันดีสูงอย่างเงี้ย ก็จะช่วยให้ มีการทำความสะอาดหลอดเลือดของเราครับ แล้วก็ไปต้านฤทธิ์กับตัวไขมันเลวนะครับ ที่มันมีสูงขึ้นนะครับ แต่ว่า ถ้าจะให้ดีก็คือไขมันเลวเนี่ยควรจะต่ำนะครับ แล้วก็ไขมันดีควรจะสูง แต่ว่าเมื่อเรากินไขมันทรานส์เข้าไปแล้วเนี่ยทำให้ไขมัน เลวเนี่ยมันสูง แล้วไปลดไขมันดี ก็คือลดตัวที่ทำความสะอาดหลอดเลือดเราครับ สุดท้ายนะครับเป็นสิ่งที่แย่มากนะครับ เมื่อเรากินไขมันทรานส์เข้าไปเนี่ย สิ่งที่จะไปกำจัดมันหรือว่าอวัยวะที่จะไปกำจัดมันเนี่ยก็คือตับนะครับ ตับเนี่ยมีหน้าที่หลายอย่างในการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของร่างกายครับเปลี่ยนแปลงสารพิษที่เข้ามาและทำให้มันไม่เป็นพิษต่อร่างกายนะครับไขมันทรานเนี่ยทำให้ตับเนี่ยทำงานหนักนะครับซึ่งคิดง่ายๆนะครับอะไรที่แปรรูปเนี่ยตับจะต้องหรือว่าเปลี่ยนให้มันเป็นสิ่งที่ไม่ทำลายร่างกายนะครับไม่มีผลเสียกับร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลเนี่ยเวลาเรากินเข้ามานะครับร่างกาย ถ้าคงไว้ในกระแสเลือดเยอะเนี่ยก็จะทำให้น้ำตาลในกระแสเลือดสูงกลายเป็นเบาหวานนะครับตับมีหน้าที่ที่จะเปลี่ยนน้ำตาลที่เกินครับให้ไปเป็นไขมัน ซึ่งไขมันทรานเหมือนกันครับถ้ากินเข้าไปแล้วตับปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับมันก็จะทำให้เกิดไขมัน เลวเนี่ยสูงนะครับและเกิดไขมันดีเนี่ยลดลงดังนั้นตับจะต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เปลี่ยนไขมันทรานเนี่ยให้ไปเป็นไขมันที่มันปลอดภัยนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับตับนะครับเมื่อเรากินไขมันทรานเข้าไปนะครับไขมันพวกนี้มันจะไปสะสมในตับนะครับทำให้เกิดไขมันเกาะตับได้ง่ายนะครับแล้วก็การแปรรูปเนี่ยทำให้เกิดการย่อยยากนะครับเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยย่อยยากมากครับทำให้เกิดท้องอืดท้องเฟ้อได้ครับทีนี้เรามาดูครับว่าเวลาเรากินไขมันทรานเข้าไปเนี่ยทำให้เกิดไขมันในเลือดมันสูงได้ยังไงนะครับอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับไขมันเนี่ยจะมีอยู่สี่ตัวนะครับ ตัวแรกคือคอเลสเตอรอลรวมนะครับคือรวมทั้งหมดของคอเลสเตอรอลนะครับซึ่งก็จะไปแบ่งเป็นตัว แอล ดี แอล ก็คือไขมันเลวแล้วก็ เป็นตัว เอช ดี แอล ซึ่งก็คือไขมันดีนะครับไขมันดีเอาไว้ทำความสะอาดหลอดเลือดถ้ามีไขมันดีเยอะนะครับคุณหมอก็จะ happy เพราะว่าทำให้หลอดเลือดเราสะอาดนะครับแต่ว่าถ้ามีไขมันเลวเยอะไขมันเลวเนี่ยจะเป็นเหมือนตะกันที่ไปเกาะตามท่อต่างๆนะครับซึ่งท่อต่างๆเนี่ยก็เหมือนหลอดเลือดของเราครับถ้าไปเกาะแล้วก็จะทำให้อุดตันได้นะครับ ส่วนไขมันอีกตัวนะครับเวลาเราเจาะเลือดเนี่ยก็จะเจอพวกไขมันไตรกลีเซอไรด์นะครับตัวไตรกลีเซอไรด์เนี่ยแหละครับเป็นไขมันที่ร่างกายใช้เป็นพลังงานนะครับทีนี้เรามาดูนะครับตัวไขมันเลวหรือว่า แอล ดี แอล เนี่ยมันจะเพิ่มได้ยังไงนะครับ สิ่งที่ทำให้ไขมันเลวหรือว่า แอล ดี แอล เนี่ยเพิ่มนะครับก็คือไขมันทรานส์ครับเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยจะมีพลังงานสูงแล้วก็ย่อยยากนะครับตับจะต้องเปลี่ยนไขมันตัวนี้ต้องใช้การทำงานหนักมาก และไขมันพวกนี้มันจะไปกระตุ้นให้ตับเนี่ยสร้างคอเลสเตอรอลมากขึ้นนะครับเพราะว่ามีการบาดเจ็บหรือมีการสึกหรอมากขึ้นนะครับอีกตัวหนึ่งคือไขมันอิ่มตัวนะครับไขมันอิ่มตัวเนี่ยก็จะไปกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ย สร้างคอเลสเตอรอลมากขึ้นนะครับเราจะเข้าใจว่าเวลาเรากินอาหารเนี่ยมันมีผลในการสร้างคอเลสเตอรอลในร่างกายแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่จริงๆแล้วใน สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นและเป็นอาหารนั้นเนี่ยมันดันไปกระตุ้นให้ร่างกายเราไปสร้างคอเลสเตอรอลมากขึ้นนะครับดังนั้นเขาก็เลยมีคำพูดว่าไขมันทรานส์เนี่ยมันร้ายกว่าไขมัน ทั่วๆไปนะครับสองเท่าเลยนะครับ เพราะว่าอันที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นไขมันที่มันย่อยยากและอันที่สองคือมันแปรรูปมาครับเมื่อแปรรูปมาอย่างที่ผมบอกไปครับตับเราจะต้องทำงานหนักเลยครับเมื่อมีอาหารแปรรูปเข้ามาครับไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตแปรรูปนะครับไม่ว่าเป็นไขมันแปรรูปซึ่งคือคือไขมันทรานส์นะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นโปรตีนที่แปรรูปมาอย่างเงี้ยร่างกายก็ต้องทำงานหนักขึ้นนะครับในการที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับหรือว่าทำให้มันกลับเป็น ลักษณะของอาหารหรือว่าสารอาหารที่ไม่เป็นโทษกับร่างกายครับ ทีนี้ไขมันทรานส์มันมีในไหนบ้างนะครับ นอกจากในสัตว์นะครับที่อยู่ตามกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยเป็นไขมันทรานส์ก็จริงเรากินเข้าไปก็จริงแต่แทบไม่มีผลอะไรเลยครับ ดังนั้นเวลาเรากินเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยไม่ต้องซีเรียสเรื่องไขมันทรานส์นะครับ แต่สิ่งที่จะซีเรียสเรื่องไขมันทรานส์นะครับก็คือการใช้น้ำมันในการทอดซ้ำนะครับ ซึ่งน้ำมันพืชที่ทอดซ้ำเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีไขมันทรานส์ครับ แต่เนี่ยปริมาณก็ไม่เยอะนะครับ สิ่งที่น่ากลัวของน้ำมันพืชที่เราใช้ทอดซ้ำนะครับ ก็คือทำให้เกิดสารที่ก่อมะเร็ง ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครบอกว่าใช้หรือว่ากินน้ำมันพืชที่มันทอดซ้ำเนี่ยมีอันตรายนะครับ อันตรายที่ว่าเนี่ยคือเรื่องของตัวไขมันที่มันเปลี่ยนไปเป็นสารก่อมะเร็งมากกว่านะครับ แต่เป็นไปได้แล้วเนี่ยถ้าเราเลี่ยงการใช้น้ำมันทอดซ้ำบ่อยๆนะครับ ก็จะทำให้เราปลอดภัยทั้งสองด้านเลยนะครับ ปลอดภัยทั้งไขมันทรานส์นะครับ แล้วก็ปลอดภัยจากทั้งสารก่อมะเร็งจากการทอดซ้ำในน้ำมันพืชนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เรามักจะพบไขมันทรานส์นะครับ ก็คืออาหารที่บอกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat นะครับ ซึ่ง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat เราจะต้องดูก่อนนะครับว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat เนี่ยมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของไขมันทรานส์ด้วยหรือเปล่านะครับ ในตามกฎหมายนะครับ ถ้ายังมีไขมันทรานส์อยู่ แต่มีน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า กรัมต่อหนึ่งหน่วยบริโภคเนี่ยเขาสามารถขึ้นป้ายได้เลยครับว่าเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของไขมันทรานส์นะครับ หรือว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ trans fat นะครับ ซึ่งตัวนี้ทำให้เราเข้าใจผิดนะครับว่ามันไม่มีไขมันทรานส์เลย แต่จริงๆถ้าเรากินไปซองหนึ่งมีอยู่น้อยกว่า ศูนย์จุดห้า กรัมนะครับต่อหนึ่งหน่วยบริโภคเนี้ยถ้าเรากินไปสิบซองเนี่ยมันก็จะได้ไขมันทรานส์ขึ้นมาเกิน ศูนย์จุดห้า กรัมถูกไหมครับ ก็เสี่ยงอันตรายนะครับ ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยก็เลยออกกฎหมายครับว่า ห้ามให้ใช้หรือว่ามีไขมันทรานส์ในประเทศไทยนะครับ ดังนั้นก็ทำให้เกิดความปลอดภัยในผู้บริโภคนะครับ แต่เอาเข้าจริงครับก่อนที่เราจะกินน่ะเราก็ควรจะดู ฉลากนะครับว่าในนั้นน่ะมีส่วนประกอบของไขมันทรานส์หรือเปล่าครับ ซึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวเล็กๆนะครับเขาอาจจะเขียนว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมันนะครับ แต่ว่าจะมีส่วนเล็กๆนะครับ เช่นว่ามีสารทดแทนความหวานนะครับ หรือว่ามีไขมันทรานส์อยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ตัวเล็กๆพวกนั้นสำคัญครับ สุขภาพของเรานะครับ เขาก็เลยทำเป็นตัวเล็กๆครับ ซึ่งก็แปลว่ามี แต่ไม่ได้บังคับให้เป็นตัวใหญ่นะครับ ดังนั้นทริคของเรานะครับ เราต้องรู้ทริคของผู้ผลิตนะครับ ว่าเขาทำตัวเล็กๆอย่างนั้นนะ มันแสดงว่ามันสำคัญครับ ถ้าเป็นไปได้อ่านให้ได้ครับ ว่ามันมีอะไรที่มัน มีอันตรายต่อสุขภาพเรานะครับ ทีนี้วิธีดูนะครับว่า ไขมันทรานส์เนี่ยมันอยู่ในไหนบ้างนะครับ อันแรกเนี่ยดูจากอาหารครับ อันที่สองคือดูจากฉลากครับ ดูจากฉลากไม่ยากใช่ไหมครับ เราแค่อ่านแล้วก็รู้ว่ามีหรือไม่มีครับ แต่ถ้าดูจากอาหารเนี่ยมันจะยากหน่อยนะครับ ซึ่งอาหารที่มีไขมันทรานส์อยู่นะครับ ก็จะเป็นพวกนี้แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลต วัฟเฟิลนะครับ หรือว่าพวกเบเกอรี่ต่างๆนะครับ อาหารพวกนี้ครับ มาการีนนะครับ ไอศครีม บิสกิตคุกกี้นะครับ หรือว่าเค้กต่างๆ หรือว่าอาหารเช้าพวกคอนเฟกนะครับ พวกมีพวกซีเรียลพวกนี้นะครับ ในเบอร์เกอร์ก็มีมีพวกในเนื้อนะครับ หรือว่าที่เขาใส่ บางทีเขาใช้มาการีนหรือว่าเนยเทียมเนี่ยในการที่จะทอดนะครับหรือว่าในการที่จะย่าง พวกแพตตี้หรือว่าเนื้อในในเบอร์เกอร์นะครับในขนมปังเนี่ยบางครั้งก็มีนะครับก็ในเฟรนช์ฟรายในพวกนี้ครับก็จะมีครับในพิซซ่าไก่ทอดพวกนี้พวกนี้สามารถมีได้นะครับซึ่งเขาไม่ได้มีฉลากให้เราถูกไหมครับดังนั้นเวลาเรากินอ่ะเราอย่าไปกินเยอะแค่นั้นเองครับ เราก็ไม่สามารถที่จะไปเลี่ยงแบบว่าไม่กินเลยก็ได้ใช่ไหมครับแต่ว่ากินก็ให้กินน้อยหน่อยนะครับเพราะจริงๆแล้วอาหารพวกนี้ก็เป็นอาหารแปรรูปนะครับไม่ใช่อาหารธรรมชาติโดยตรงเนี่ยเวลาเรากินเราก็ควรจะกินให้น้อยนะครับเพื่อไม่ให้น้ำหนักเราขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ได้รับไขมันมากเกินไปทีนี้ถ้าเกิดเป็นฉลากครับอย่างที่ผมบอกครับก็จะมีตัวเล็กๆอย่างเงี้ยครับตัวเล็กๆพวกนี้ครับให้เราดูครับว่ามีไขมันทรานส์หรือเปล่านะครับเนี่ยก็จะทำให้มีพวกไขมันทรานส์ได้เหมือนกันทีนี้ถ้าเราอยากจะลดไขมันในเลือดนะครับเราต้องระวังไขมันทรานส์นะครับ ซึ่งวิธีการลดไขมันในเลือดเนี่ยนอกจากจะกำจัดไขมันทรานส์ไปแล้วพยายามลดละเลี่ยงนะครับหรือว่าช่วงที่ไขมันในเลือดสูงแล้วเนี่ยคุณหมอให้รักษาหรือว่าจะให้กินยาแล้วเราไม่อยากกินยาเนี่ยให้เราตัดพวกไขมันทรานส์ไปได้เลยนะครับให้กินจากอาหารธรรมชาตินะครับแม้ว่าจะมีไขมันทรานส์แต่มันจะมีอยู่น้อยมากๆครับน้อยโดยที่เราไม่ต้องกลัวเลย ถ้าเทียบกับอาหารแปรรูปเนี่ยอาหารแปรรูปมันจะมีมากกว่าเราจะทำยังไงในการลดไขมันในเลือดนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยไปหาหมอแล้วก็ตรวจพบไขมันในเลือดสูงนะครับโดยเฉพาะคนที่มีอายุสามสิบขึ้นสี่สิบขึ้นนะครับ เริ่มที่จะมีไขมันในเลือดสูงแล้วนะครับออกกำลังกายน้อยลงกินอาหารที่เป็นอาหารแปรรูปเยอะขึ้นนะครับก็จะทำให้เราจำเป็นที่จะต้องลดไขมันในเลือดครับคุณหมอจะให้ทางเลือกนะครับ สามเดือนเนี่ยให้เราไปปรับลดอาหารออกกำลังกายคุมอาหารนะครับแล้วก็เปลี่ยนไลฟ์สไตล์นะครับหรือว่าเปลี่ยนวิถีชีวิตในการใช้ชีวิตของเราครับ วิถีชีวิตที่เราใช้มาเนี่ยทำให้ไขมันในเลือดสูงครับดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนทีนี้ถ้าสามเดือนแล้วเนี่ยน้ำหนักก็ไม่ลงนะครับการสูบบุหรี่กินเหล้าเนี่ยก็ยังกินเหมือนเดิมนะครับไขมันไม่มีทางลงครับ เราก็จะต้องกินยาครับถ้าไม่อยากกินยาเนี่ยวิธีการรักษาก็ทำตามนี้นะครับ อันแรกคือเลิกเหล้าบุหรี่ครับอันเนี้ยสองอย่างเนี้ยมันจะไปทำร้ายหลอดเลือดนะครับทำให้ไขมันไปเกาะเส้นเลือดได้ง่ายนะครับ แล้วก็ตัวเหล้านะครับก็จะมีพลังงานสูงเวลากินเข้าไปเนี่ยพอพลังงานเหลือนะครับก็เปลี่ยนเป็นไขมันหมดครับ อันที่สองคือการออกกำลังกายครับออกกำลังกายเนี่ยไม่ได้ไปลดไขมันเลวโดยตรงนะครับแต่ว่าไปช่วยเพิ่มไขมันดีครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตัวไขมันดีเนี่ยช่วยในการ ทำความสะอาดหลอดเลือดของเราอันที่สามก็คือการลดไขมันหรือว่าลดของทอดนะครับพูดง่ายๆก็คือของทอดของมัน ของทอดของมันคืออะไรของทอดของมันก็คืออาหารนะครับ ที่มักจะต้องเคลือบด้วยคาร์โบไฮเดรตนะครับซึ่งคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเวลาเรากินเข้าไปเยอะเนี่ยจะไปทำให้ไขมันไตรกลีเซอไรด์สูงครับ ส่วนไขมัน ไตรกลีเซอไรด์ที่สูงพวกนี้มันก็จะทำให้ ไขมันในเลือดเราไม่ลดลงนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือน้ำมันที่เราทอดเนี่ยเวลาทอดไปนานๆเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำมันเปลี่ยนรูปนะครับอาจจะเกิดไขมันทรานส์ได้แต่ไม่เยอะอย่างที่ผมบอกนะครับแต่จะเกิดสารก่อมะเร็งครับ และที่สำคัญเนี่ยไขมันพวกนี้บางครั้งถ้าเกิดเป็นน้ำมันที่มันไม่ควรจะใช้ทอดนะครับหรือว่าเราทอดเกินจุดที่ทำให้เกิดควันนะครับ ก็จะทำให้ไปกระตุ้นการสร้างไขมันเลวในร่างกายครับ พูดง่ายๆว่าคอเลสเตอรอลก็ไม่ลงครับ ดังนั้นของทอดของมันควรจะเลี่ยงควรจะลดครับ ไขมันพวกนี้ที่เราเจอในพวกของทอดของมันนะครับ ก็จะมีทั้งไขมันอิ่มตัว ไขมันไม่อิ่มตัวนะครับ แล้วก็ไขมันทรานส์นะครับ พวกนี้กระตุ้นในการสร้างไขมันคอเลสเตอรอลในร่างกายเยอะเลยครับ และสุดท้ายนะครับ วิธีการนี้เป็นวิธีการที่ดีครับ ก็คือการลดน้ำหนักนะครับ ซึ่งการลดน้ำหนักเราจะต้องโฟกัสให้ถูกนะครับ ว่าน้ำหนักที่เราอยากจะลดลงเนี่ยเราจะลดอะไรนะครับ สิ่งที่เราอยากจะลดในร่างกายของเรานะครับ ร่างกายเนี่ยประกอบด้วยสี่อย่างนะครับ ถ้าใครติดตามคลิปผมมาเนี่ย ผมมักจะเน้นนะครับว่าสี่อย่างเนี้ยมันจะมีอย่างเดียวเท่านั้นในร่างกายที่เราอยากจะลดเวลาน้ำหนักเราเกินนะครับ อย่างแรกที่เรามีในร่างกายคือกระดูกนะครับ มวลกระดูกเนี่ยมักจะคงที่แล้วครับ หลังจากอายุ สิบแปด ยี่สิบสอง พวกเนี้ยมวลกระดูกจะคงที่แล้ว แล้วก็จะค่อยๆลดลงไปครับ แต่ว่ามันจะไม่เปลี่ยนครับ ลดลง สองกิโล สามกิโลอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ มักจะคงที่อย่างเงี้ยไปตลอดชีวิตนะครับ อันที่สองนะครับก็คือพวกน้ำต่างๆนะครับ น้ำต่างๆเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในแต่ละวันนะครับ ดังนั้นเวลาเรากินน้ำเนี่ยกินอย่างน้อยสองลิตรต่อวันนะครับ พวกนี้ไม่ค่อยมีผลกับน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ อันที่สามกล้ามเนื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอวัยวะภายในนะครับ หรือว่า อวัยวะที่ทำให้เราขยับแขนหรือว่ากล้ามต่างๆที่เราเข้าใจกันนะครับ พวกนี้เป็นกล้ามเนื้อ สิ่งนี้เราไม่อยากจะลดน้ำหนักครับ และสิ่งสุดท้ายนะครับก็คือไขมันในร่างกายครับ เราอยากจะลดจุดนี้ครับ ดังนั้นเวลาลดน้ำหนักนะครับ ให้เราโฟกัสไปว่าเราต้องการลดไขมันครับ ซึ่งวิธีการลดไขมันนะครับ ของผมเนี่ยก็จะมีอยู่สามขั้นตอนนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือการลดอาหารที่จะไปสร้างไขมัน หรือว่ากระตุ้นการสะสมไขมันนะครับ ซึ่งการปรับอาหารในขั้นนี้นะครับ ก็คือการลดพวกคาร์โบไฮเดรตนะครับ อย่างเมื่อก่อนเรากินคาร์โบไฮเดรตไม่ว่าจะเป็นข้าวเส้นนะครับ หรือว่าจะเป็นผลไม้ หรือว่าผักที่มีหัวต่างๆนะครับ ผักที่ไม่ใช่ใบก็ตีว่ามันเป็นคาร์โบไฮเดรตอยู่ในนั้นนะครับ ดังนั้นเมื่อก่อนเรากินพวกนี้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นเส้นนะครับ หรือว่าเป็นขนมปังเบเกอรี่นะครับ อีกอันก็คือน้ำหวาน พวกนี้ถ้าเรากินเยอะๆนะครับ มันจะเปลี่ยนไปเป็นไขมันหมดเลยครับ ให้เราลดในการเปลี่ยนไขมันตัวนี้นะครับ ก็คือการลดปริมาณลง เมื่อก่อนเรากินเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ถ้าเรารู้ว่าในนั้นมีปริมาณคาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ให้เราลดลง ถ้าเรายังไม่รู้ว่าลดเท่าไหร่ ก็ให้ลดลงครึ่งหนึ่งจากที่เราเคยกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมื่อก่อนเราอาจจะกินข้าวมื้อหนึ่งสองจานเนี่ย เดี๋ยวนี้ให้เรากินมื้อหนึ่งจานหนึ่งนะครับ ถ้าลดลงได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ แต่ว่าจะตัดไปเลยเนี่ยจะไม่ดีต่อร่างกายนะครับ เพราะว่าสารอาหารทุกๆประเภทเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกาย เราควรจะกินให้ครบ แต่ว่าถ้าเรากินไปแล้วเนี่ยไขมันมันเกินเนี่ยให้เราปรับอาหารให้ร่างกายมันใช้ไขมันมากขึ้นนะครับ หรือว่าเป็นการบังคับร่างกายให้เราเนี่ยใช้ไขมันเยอะขึ้นนะครับ เพื่อที่จะลดน้ำหนักแล้วก็ลงจากไขมันนะครับ อันที่สองนะครับที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ย เปลี่ยนมาใช้ไขมันก็คือการหยุดกินนะครับ ไม่ได้ว่าหยุดกิน หนึ่งมื้อสองมื้อสามมื้อนะครับ หยุดกินเนี่ยหมายความว่าเป็นการหยุดกินระหว่างมื้อนะครับ ช่วงที่เรากินข้าวเช้าเราก็กินครับ พอเราหยุดกิน ข้าวเช้าหมายความว่าเรากินน้ำคำสุดท้ายในมื้อนั้นเนี่ยหลังจากนั้นให้เราหยุดการทานอาหารหยุดการกินขนมหยุดการกินผลไม้ กินได้แต่น้ำเปล่าหรือว่าชากาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ที่ต้องทำอย่างนี้เพราะว่าในระหว่างที่เรากินอาหารเนี่ยร่างกายเราเนี่ยจะใช้พลังงานจากอาหารที่เรากินเข้าไป เมื่อมันเกินเนี่ยร่างกายเขาจะเปลี่ยนไปเป็นไขมันนะครับ ทีนี้ถ้าเรายังกินอยู่ร่างกายก็จะใช้พลังงานจากอาหารที่กินเข้าไปแล้วก็สะสมเป็นไขมันไปเรื่อยๆครับ แต่เมื่อเราหยุดกินเนี่ยแล้วเขาสะสมไขมันเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะไปดึงไขมันเก่าที่สะสมอยู่เนี่ยมาใช้นะครับ เป็นการสลับการใช้พลังงานของร่างกายครับ เมื่อก่อนเราอาจจะกินทั้งวันนะครับมันเลยสะสมไขมันทั้งวัน เมื่อเราหยุดกินเนี่ยก็ทำให้ร่างกายเราดึงไขมันมาใช้ครับ นี่คือขั้นตอนสำคัญขั้นตอนที่สองในการที่จะปรับร่างกายให้บังคับใช้ไขมันนะครับและขั้นตอนที่สามนะครับก็คือการเร่งการเผาผลาญครับ เร่งการเผาผลาญหมายความว่าไงนะครับเมื่อเราได้ไขมันมาแล้วหลังจากขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองนะครับร่างกายเรามีไขมันพร้อมใช้แล้ว แต่ถ้าเรายังมีกิจวัตรประจำวันเหมือนเดิมครับเราไม่พยายามที่จะ active มากขึ้นไม่พยายามที่จะลุกเดินนะครับเรามีแต่นั่งนั่งนอนนอนทั้งวันอย่างเงี้ย การใช้ไขมันเนี่ยมันก็มีแต่ว่ามันจำกัดครับแต่ถ้าเราปรับวิถีชีวิตนะครับให้เรา active มากขึ้น พยายามเดินมากขึ้นพยายามลุกมากขึ้นพยายามยืนมากขึ้นแต่ละวันเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเราเผาผลาญไขมันได้มากขึ้นครับนี่เป็นสิ่งที่เราควรจะทำนะครับเมื่อเรามีไขมันสูงและก็สิ่งที่ไขมันทรานทำให้เกิดกับร่างกายของเรานะครับมาสรุปนะครับว่าไขมันทรานเนี่ย มีในไหนบ้างนะครับไขมันทรานก็จะมีในอาหารต่างๆในธรรมชาติก็จริงครับแต่ว่ามีไม่เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ก็ตามพวกนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับอันที่สองคือน้ำมันที่ทอดซ้ำนะครับก็มีเกิดขึ้นได้นะครับแต่ก็ไม่เยอะเหมือนกันนะครับสิ่งที่กลัวในน้ำมันทอดซ้ำนะครับก็คือสารก่อมะเร็งที่จะทำให้ก่อมะเร็งในร่างกายนะครับดังนั้นน้ำมันทอดซ้ำเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดว่ามีไขมันทรานเยอะมีก็จริงครับแต่ว่ามันไม่เยอะนะครับสิ่งที่น่ากลัวคือทอดซ้ำเรื่อยๆเนี่ยทำให้เกิดมะเร็งนะครับอันที่สามนะครับก็คือพวกขนมเบเกอรี่ต่างๆนะครับอันที่สี่คือเนยเทียมบาการีนนะครับและอันที่ห้านะครับ ก็จะเป็นอาหารอื่นๆที่มีฉลากระบุว่าไม่มีไขมันทรานนะครับเวลาเรากินให้ระวังอาหารพวกนี้ เมื่อก่อนเรากินเท่าไหร่ให้เราลดปริมาณลงเป็นไปได้ช่วงที่ไขมันเราสูงเนี่ยให้หยุดไปก่อนนะครับ เมื่อทำแบบนี้นะครับน้ำหนักเนี่ยมันก็จะลงไปโดยปกตินะครับ และอีกอันหนึ่งถ้าเราเว้นช่วงเวลาการกินนะครับก็คือขั้นที่สองของการบังคับร่างกายให้ใช้ไขมัน ถ้าเราหยุดให้ร่างกายเราได้ใช้ไขมันก็จะทำให้ไขมันในร่างกายลดลงนะครับแล้วก็จะไปลดไขมันในเลือดด้วยนะครับ และอันที่สามนะครับก็คือการเร่งการใช้พลังงานจากไขมันนะครับหรือว่าการเร่งการเผาผลาญในร่างกายเนี่ยกิจวัตรของบางคนที่ในระหว่างวันนะครับเวลาเราตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยเรานอนมากกว่านั่งอย่างเงี้ยบางคนนอนดูทีวีเยอะกว่าหรือว่าบางคนนั่งดูทีวีเยอะกว่านะครับช่วงนั้นอ่ะบางทีเราอาจจะ active ออกกำลังกายลุกเดินก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยใช้พลังงานมากขึ้นนะครับ และที่ดีที่สุดนะครับก็คือการออกกำลังกายนะครับก็จะช่วยเพิ่มการที่ร่างกายต้องดึงพลังงานมาใช้แล้วก็เผาผลาญไขมันสะสมที่เราบังคับเขานำออกมาใช้นะครับทำให้น้ำหนักที่ลงเนี่ยก็จะไปเจาะจงเฉพาะการลงจากไขมันนะครับแล้วก็คงมวลกล้ามเนื้อไว้นะครับ ซึ่งมวลกล้ามเนื้อเนี่ยสำคัญมากนะครับ เมื่อเราอายุเยอะขึ้นนะครับ ถ้ามีมวลกล้ามเนื้อเท่าไหร่เนี่ยระบบเผาผลาญมันก็ยังดีเท่านั้นครับ หลายคนที่เข้าใจว่าระบบเผาผลาญพังไปแล้ว จริงๆแล้วเป็นกล้ามเนื้อที่ไม่ได้ค่อยได้ใช้งานนะครับ พอเราอายุเยอะขึ้นงานสบายขึ้นนะครับ เราไม่ใช่ขยับตัวมากขึ้นเนี่ยกล้ามเนื้อเขาค่อยๆลดลงค่อยๆฝ่อลงครับ ก็จะทำให้ระบบเผาผลาญเนี่ยมันลดลงนะครับ อาจจะกินเท่าเดิมครับ แต่ว่าสะสมเป็นไขมันมากขึ้น พูดง่ายๆว่ากินเท่าเดิมอ้วนง่ายขึ้นนะครับ ถ้าทำตามนี้นะครับ ก็จะทำให้ อีกสามเดือนที่เรากลับไปนะครับ อย่างน้อยๆไขมันน่าจะลง ถ้าไขมันยังไม่ลงนะครับ อาจจะรอหกเดือนพวกนี้ได้ แต่ว่าคุณหมอก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของเราไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนของเราที่มันลดลงนะครับ อันที่สองคือน้ำหนักเราอาจจะลดลงไปด้วยนะครับ ถ้าเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะครับ คุณหมอก็ยังเชื่อได้ว่าเรายังใช้วิธีการที่จะไม่ใช้ยาในการลดไขมันได้ครับ ถ้าใครสนใจในการลดน้ำหนักนะครับ ก็สามารถดูคลิปที่ผมได้ลงไว้ในช่องนะครับ และอย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ